สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน จากกรณีวันที่ สิบหก กรกฎาคมเมื่อเวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกาที่หน้ากระทรวงสาธารณสุขเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีที่นำโดยนายชินวัตรจันทร์กระจ่างร่วมกับกลุ่มอาชีวะพิทักษ์ประชาชน จัดกิจกรรมบุกกระทรวงทวงวัคซีนบรรยากาศทั่วไปมีกลุ่มผู้ร่วมกิจกรรมเนี่ย ก็ ประมาณสักห้าสิบคนนะครับมีการผลัดกันขึ้นปราศัยผ่านเครื่องขยายเสียงภายใต้การดูแลความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.นนทบุรีซึ่งตั้งแถวหลังรั้วเหล็กปิดทางเข้าออกโดยมีการประกาศให้ผู้ที่ไปผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องนั้นออกจากพื้นที่อย่ารวมกลุ่มมิฉะนั้นอาจถูกดำเนินคดีทางกฎหมายนะครับแต่ว่ากิจกรรมนั้นก็ยังเดินหน้าต่อไปแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าด้านม่อนอาชีวะแกนนำกลุ่มอาชีวะพิทักษ์ประชาชนประกาศเชิญชวนกลุ่มอาชีวะออกมารวมตัวที่หน้ากระทรวงบอกว่าวันนี้จะปักหลักเพื่อทวงถามถึงวัคซีนจากรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่ามาอย่างสันติไม่ได้มาทวงความเจริญแต่มาทวงถามคำถามที่ประชาชนฝากมานะครับนอกจากนั้นเนี่ยนะครับปรากฏว่า ก็มีการเผชิญหน้ากันระหว่างทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ทางด้านกลุ่มผู้ชุมนุมที่นำโดยม่อนอาชีวะแล้วก็ ชินวัตรจันทร์กระจ่างหรือว่าไบรท์เนี่ยนะครับการเผชิญหน้านั้นเนี่ยนำไปสู่เรื่องของการ เกิดความรุนแรงเกิดการปะทะกันนะครับสุดท้ายนั้นก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บด้วยเช่นเดียวกันและก็ทางด้าน ไบรท์ชินวัตรจันทร์กระจ่างนั้นก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นจับกุมตัวไป จากกรณีดังกล่าวนี้เองนะครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่า ทางด้าน เจ๊จุกคลองสามครับได้มีการโพสต์คลิปใน Twitter เป็นหลักฐานชี้ชัดว่าม็อบนั้นเป็นฝ่ายทำร้ายตำรวจทั้งเตะทั้งต่อยรุมกระทืบมีการปาอิฐนะครับเข้าใส่แต่ว่าเจ้าหน้าที่นั้นหลบทันนะครับจนไม่สามารถโกหกได้เหมือนครั้งที่ผ่านมาว่าตำรวจนั้นทำร้ายประชาชนมีภาพเนี่ยนะครับที่ถูกโพสต์ออกมาอย่างชัดเจนว่ากลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยนะครับเข้าไปทำร้ายเจ้าหน้าที่จนเกิดการบาดเจ็บขึ้นมาเนี่ยนะฮะ นี่ฮะ คุณผู้ชมก็ดูตามภาพนะครับในขณะที่คลิปนั้นเนี่ยผมไม่สามารถที่จะนำมาประกอบใน YouTube ได้เพราะว่าเป็นความรุนแรงซึ่งผิดกฎของทางด้าน YouTube เนี่ยนะฮะ คือกลุ่มพวกนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับไปปราศัยบริเวณหน้ากระทรวงเนี่ยจะต้องการนำคลิปเสียงหรือว่าคำพูดหรือว่าวิดีโอคอลของคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยนะฮะออกมาให้ประชาชนฟังแล้วถึงจะเดินทางกลับแต่ว่า อย่างที่บอกนะครับสุดท้ายเนี่ยก็คือ เจ้าหน้าที่นั้นเนี่ยก็พยายามที่จะห้ามปรามไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นรวมตัวกันเนื่องจากว่าเป็นการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินแล้วก็มีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะแต่ว่ากลุ่มคนพวกนี้ไม่ ไม่ยอมกลับนะฮะเจ้าหน้าที่นั้นก็พยายามที่จะเข้าไปจับกุมตัวไบรท์ชินวัตรจันทร์กระจ่างแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยสร้างความไม่พอใจให้กับผู้ชุมนุมก็เลยเกิดการปะทะกันขึ้นแล้วก็ผู้ชุมนุมนั้นได้ทำร้ายเจ้าหน้าที่จนได้รับบาดเจ็บ นี่ฮะภาพจากทวิตเตอร์ของเจ๊จุกคลองสามนั้นเห็นได้ชัดเจนว่า ใครเป็นผู้ลงมือทำให้เกิดความรุนแรงในครั้งนี้ครับ